โอปป้าสรังเ
เอ
ใช่ค่ะ
ฮคิดถึง
อ
อุ้ยหลายคนบอกว่าคิดถึงคิดถึงนะอยากจะเจ่
พี่นิชคุณจังเลย ใช
ค่ะ
อหน้าหนุ่มนิชคุณคุณเอ้ยนะ
อืม
หายหน้าหายตาไปหลายปีมาคราวนี้กลับมาเมืองไทยครั้งแรกคุณผู้ชมค่ะไม่
ค่ะ
อืม
ธรรมดาเลยจริงๆนะ
เออ
เออแล้วแบบ
ใช่นะคะ บอกเลยหลายคนก็บอกว่าคิดถึงอยากจะได้ดูผลงานนะคะ
เนี่ย ใช่ อืม
เพราะว่านิชคุณเนี่ยก็คือห่างหายกันไปนานนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าข่าวดีมากจริงๆเพราะว่าเร็วๆนี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์
อ๋อ อืม เขามาไทยในรอบหกเดือนและนักข่าวเราเนี่ยเห็นมากับตาเนื้อค่ะพูดเองเลยว่าอุ้ยพี่นิชคุณมารอบนี้หล่อออร่าพุ่งมาแต่ไกลเลย
เอ อ ค่ะ
งานนี้ค่ะหลายคนเห็นก็พากันสงสัยว่าพี่นิชคุณอุ้ยไปทำอะไรมาดูดีขึ้นเยอะเลย
จริง
พี่นิชคุณก็บอกกับนักข่าวแบบนี้ว่าเออที่ผมยังหล่ออยู่นี่นะแล้วก็ดูดีอยู่นี่นะเพราะว่าช่วงนี้ชอบออกกำลังกาย
ค่ะ
เข้ายิมเอ่ยฟิตเนสเอ่ยไปได้ทุกวี่ทุกวันที่สำคัญค่ะตั้งใจจะดูแลตัวเองให้มากขึ้นด้วยเพราะว่าอยากจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงส่วนเรื่องผลงานตอนนี้ใครที่รอติดตามอยู่
เออ นี่ไงนี่ไงฟิตจริง โอ้โฮกล้ามเป็นมัด ๆเลยอะ
เตรียมคอรอกรี๊ดไว้ได้เลยค่ะเพราะเจ้าตัวถือโอกาสบอกข่าวดีว่าเร็วๆนี้จะมีคอนเสิร์ตกับอูยองแล้วก็จุนเค
จ้ะ ว้าว
จะจัดขึ้นที่ญี่ปุ่นนะจ๊ะอยากให้แฟนๆรอติดตามแล้วก็บอกด้วยว่าการกลับมาไทยครั้งนี้ดีใจสุดๆเพราะว่าคิดถึงเมืองไทยมากไม่ได้กลับมาตั้งหกเดือน
ว้าว
รู้สึกดีใจครับผมที่ได้กลับมาเมืองไทยนะฮะเพราะว่าก็ไม่ได้กลับมาเมืองไทยสักเกือบหกเดือนแล้วล่ะ ก็ดีใจที่ได้กลับมาร่วมงานด้วยนะครับผมช่วงนี้ก็พยายามเข้าฟิตเนสพยายามออกกำลังกายนะครับ ออกกำลังกายหนีอายุฮะนิดนึงเพราะอายุมันมันวิ่งมาตามแล้วเนี่ยนะฮะก็ช่วงนี้ก็พยายามดูแลตัวเองให้ให้ให้มากที่สุดครับตอนนี้เรามีผมอูยองแล้วก็จุนเคกำลังเตรียมตัวคอนเสิร์ตสามคนนะครับที่เกาหลีเอ่อที่ญี่ปุ่น แล้วก็ประมาณนี้แหละครับ แล้วก็ถ่าย YouTube อะไรไปเรื่อยๆครับ
ค่ะหกเดือนที่รอคอยเห็นกับตาเนื้อแล้วอุ้ยยังหล่ออ่ะ
เนาะเออ ใช่